สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับช่อง Coffee Truck นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านชามนตรีนะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะครับ ก็เลย อ่ะเดี๋ยวจะมาลงคลิปแจกสูตรให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ อ่า ก็จะบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า ร้านชามนตรีนะครับ ที่เปิดตรงหน้าตลาดมลดานี้นะครับ จะขายถึงแค่สิ้นปีนี้นะครับ ถึงแค่สิ้นปีนี้ก็จะปิดร้านแล้วนะครับ ผมจะย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดนะครับ ที่สกลนครนะครับ แล้วก็จะไปหาทำเลเปิดร้านกาแฟที่นั่นนะครับ ครับ แต่ว่าก็ยังจะ แจกสูตรให้เพื่อนๆได้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็จะเอาเมนูที่เด็ดที่สุดนะครับของร้านนะครับ คือเมนูที่ลูกค้ามาชิมแล้วก็ ชมเยอะมากนะครับ อ่า ส่วนเมนูที่ลูก <laughs> ลูกค้าด่าเยอะมากก็ ก็จะไม่เอามานะครับ อันนี้เป็นเมนูที่ ลูกค้าชมเยอะมากนะครับ สิบคนอาจจะชมประมาณสักเก้าคนนะครับ <laughs> โอเค ส่วนเมนูอื่นสิบคนอาจจะด่าสักเก้าคนชมหนึ่งคนนะครับ ส่วนเมนูนี้นะครับ เป็นเมนูที่ ไม่มีกำไรนะครับ แต่ได้ใจลูกค้านะครับ อ่า ส่วนที่ร้านก็ขายแก้วละยี่สิบห้าบาทนะครับ แต่ ดูแล้วเมนูนี้ไม่ค่อยมีกำไรนะครับ เพราะว่า โอ้โหใส่เครื่องเยอะมากต้นทุนเยอะนะครับ อ่า เมนูนี้ก็คือโกโก้นะครับ เป็นโกโก้ที่แบบเข้มข้นมากนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มาดูกันเลย นะครับ วันนี้เราก็จะทำใส่แก้วยี่สิบสองออนซ์เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ แก้วที่ใช้อยู่ในร้านอยู่แล้วนะครับ แก้วฝาหลอดนะครับ มาดูกันนะครับว่าในการชงโกโก้นะครับ จะต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับ แก้วชงนะครับ แก้วชงนะครับ แล้วก็ ช้อนนะครับ เป็นช้อนชานะครับ แก้วตวงนะครับ มีบอกปริมาตรนะครับ นมจืดใช้เป็นทีพอตนะครับ แล้วก็นมข้นหวานเป็นคาร์เนชั่นนะครับ นมข้นหวานคาร์เนชั่น น้ำตาลนะครับ ใช้ของมิตรผลนะครับ ใช้ของมิตรผลนะครับ โกโก้ ที่ร้านใช้เป็นทิวลิปนะครับ โกโก้ทิวลิปนะครับ ครีมเทียมก็ บี วัน นะครับใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ บี วัน นะครับ แล้วก็จะมีซอสช็อกโกแลตนะครับ ยี่ห้อที่ใช้ที่ร้านนะครับ Imperial นะครับ Imperial วัน นะครับ ครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับที่ใช้นะครับอาจจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องต้องเหมือนผมทุกอย่างนะครับ นะครับ ครับ ใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้อย่างนมอย่างอะไรอย่างนี้นะครับก็มีอีกหลายยี่ห้อนะครับแต่ยี่ห้อที่ใช้ที่ร้านนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีการชงขั้นตอนการชงนะครับ โกโก้ทิวลิปนะครับ ใส่ไปสี่ช้อนชานะครับพูนๆเลยนะครับ โกโก้ ทิวลิป สี่ช้อนชานะครับพูนๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ น้ำตาลทรายแดงมิตรผลนะครับ สองช้อนชานะครับสองช้อนชานะครับ นี่นะครับ ครับ ใส่น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ น้ำร้อนนะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับครับแล้วก็เทลงไปเลยนะครับ ค่อยๆเทนะครับแล้วก็ค่อยๆตีนะครับอย่าให้โกโก้เกาะช้อนมากนะครับ นี่นะครับเคาะๆ นะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ คนจนโกโก้นะครับแล้วก็น้ำตาลละลายจนเข้ากันนะครับ จนโกโก้ละลายนะครับจนน้ำตาลก็ละลายแล้วนะครับเข้ากันแล้วนะครับ ตามด้วย ครีมเทียม บี วัน นะครับ หนึ่งช้อนชานะครับหนึ่งช้อนชานะครับ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งช้อนโต๊ะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ อ่าลงไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็คนต่อนะครับ อันนี้ใส่เป็น ซอสช็อกโกแลตสองช้อนสองช้อนชานะครับ อันนี้เพิ่มความเข้มข้นนะครับให้กับโกโก้ด้วยนะครับ แล้วก็ นมข้นหวานนะครับคาร์เนชั่นนะครับสองช้อนชาเหมือนกันนะครับ ตามด้วยนมจืดนะครับ นมจืด ของ ทีพอตนะครับ ใส่ไปประมาณสี่สิบมิลลิลิตรนะครับประมาณสี่สิบมิลลิลิตรนะครับ สี่สิบมิลลิลิตรนะครับนมจืดนะครับ โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับคนจนเข้ากันนะครับมันจะเข้มข้นมากนะครับ เนื้อโกโก้จะเข้มข้นเหนียวมากนะครับ อันนี้นะครับเข้มข้นจนเอาไปทำเป็นเมนูปั่นก็ได้นะครับ เอาไปปั่นก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะใส่แก้ว นะครับ ยี่สิบสองออนซ์นะครับ นี่นะครับ โรยนมจืดนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับโอ้โหเข้มข้นมากนะครับเป็นเมนูโกโก้ที่เข้มข้นมาก นี่นะครับ อืมเข้มข้นมากนะครับ เด็ดมากเด็ดมาก ก็เพื่อนๆนะครับ เอาไปทำขายก็ได้นะครับแต่ว่าราคาต้องไป ตั้งกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ที่ร้านขายยี่สิบห้าบาทนะครับไซส์ยี่สิบสองออนซ์แต่ว่า บอกตรงๆเลยนะครับแก้วนี้คือไม่มีกำไรครับแต่ได้ใจลูกค้านะครับเพราะว่าต้นทุนมันค่อนข้างสูงนะครับ ใส่เครื่องเยอะมากครับเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับ ผมนะครับอ่า กับช่องนะครับ อ่า Coffee Truck ด้วยนะครับ